ฟังอีกต้องมาเติม
ครับครับลิเกก็เหมือนตู้เพลงละแกหยอดเมื่อคืน
เฮ้ยกูสงสารแม่ตานีกูเฉิงเคืองแล้ว
เออ นี่
แม่
ขอร้องแม่อย่ามามาใกล้นี่หละให้ขี้ข้านเล่นงานช่วย
แม่ตานีไม่เท่าไหร่แม่ก้าวไก่กูอยู่นั่น
เออแฟนแฟนครับพิธาแฟนคลับพิธา
มาคนละสีเลยนะ
เออ
เออน้องสาว
จ๋าพี่
เมียน้อยพ่อใหญ่วัด
เออไม่เฮ้ย ชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อละมุดจ้า
ละมุดเหรอเอ่อพี่ขอถามอ้อมๆเลยนะ
ใช จ้าพี่
ละมุดมีเม็ดไหม
มี
เม็ดเม็ดมันอยู่ตรงไหนอะ
อยู่แถวนี้แหละนามสกุลเนี่ยอยากรู้ไหมว่าละมุดเนี่ยนามสกุลอะไร
นามสกุลอะไร
เม็ดลึก
ว่า
อยากเห็นเม็ดก็เอาของพี่น่ะมาแคะนะจ๊ะ
เออนี่นางพูดอย่างนี้นั่งหน้ารถพี่เลยน้อง
จ๋า โอ้ยมันจะเบียดกันนะสิพี่เพราะว่ามันมีหลายคน
นี่ไม่จริงหรอกนี่เออคือว่าพี่นี่ชื่อดอกจานเด้อ
หรอ จ้าพี่
เป็นเพื่อนของไอ้ดอกรักมันเอาอย่างนี้
ว่าไงจ๊ะ
เห็นหน้าค่าตาแล้วชอบ
ชอบหรอ
เออเดี๋ยวเองมาเกี่ยวกันดีกว่า เราเราจะไม่ไม่ไปไกลการเมืองนะช่วงนี้การเมืองเขากำลังยุ่งเหยิงอยู่
ได้เลยพี่ไม่ไปหรอก
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขึ้นก่อนเด้อ
แล้วฉันล่ะ
นางขึ้นทีหลัง
อ้าวเราขอขึ้นก่อนไม่ได้หรือยังไง
ขึ้นก่อนดีมันไม่แฟร์เดี๋ยวพี่เป็นผู้ชายพี่เสียสละขึ้นก่อน
แต่ถ้าถ้าเกิด
เฮ้ยมึงขึ้นไวๆไอ้นายนั่นมันจะขึ้นมัน เว้ยหากินเลยมึงก็เป็น
ไอ้ห่า แม่มึง
วัยรุ่นนี่วัยรุ่นทรงยังแบด
เออ
เนี่ยนะ
มันดูระยะเผาขนเลยนะ
เออ
ไอ้ห่าเอ้ยรู้มันเลยว่ากูดำ เอาอย่างนี้เดี๋ยวพี่ขึ้นเด้อ
ได้เลยพี่
พอพอพี่ขึ้นใช้ซับแล้วแล้วนักประจัดเลยเด้อ
ได้เลยจ้ะ
รวยเหมือน ทักษิณจะซื้อเครื่องบินไอพ่น ไว้ขับไปบน ชนโฉมนางฟ้า แต่บัดนี้คงไม่มีแล้วนะโอ้เธอจ้าที่ฟ้าละว่า
รวยเหมือนทักษิณแต่ซื้อเครื่องบินไอพ่น
เฮ้ยเฮ้ย
ชวนขับเวียนวนคนบ้านประยุทธ์
อ่ะ พี่น้องที่ผมออกไปได้แล้วนะ
ไอ้ห่า
นะ
บอกแล้วอย่าไปกันเมือง
ผมไม่อยากออกเท่าไหร่นะนะ เพราะว่าผมทนแรงกดดันไม่ไหวจริง
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวท่าน
แต่ไอ้บ้านหลังนั้นผมสมควรอยู่จริงครับ
เอา แล้วแล้วทำไมลูกพี่ผมไม่ได้เป็นสักทีล่ะ
อ่ะเพราะไม่ได้เป็นอะไรก็จะขาแค่ขาขายยังไง
อ้าวแล้วแล้ว
บ้านเมืองเขามีเจ้าที่เจ้าทาง
เอาแล้วสวตั้งมหาสติอะไรล่ะครับ
ไอ้ปืนไอ้ชิบหาย
นี่มึงชนบ้านใครเนี่ย
พี่ทุก ประยุทธ์น่ะไม่ใช่หมายถึงคนนั่นดอก
ประยุทธ์ไหน
ประยุทธ์ลิเกเก่าน่ะ
เออ
โอ้
เออ
แกแกมี
ประยุทธ์
ใช่
เพื่อนไหม
มี
เพื่อนชื่ออะไร
ประวิตร
อันนี้ก็ไม่รู้
อ้าว
ไม่ต้องถามอะไรกันต่างๆนะ
เออ
ถามทำไมก็
ท่านนาฬินาฬิกาท่านน่ะ มันนาฬิกาของใครน่ะ
ไม่รู้
นาฬิกายี่สิบกว่าล้านทำไมไม่รู้เหรอครับท่าน โอ้ โอ้อย่าไปเดินล้มคาสภานะครับ <laughs> นี่ มันไม่คือเรื่องนางเราอย่าไปเข้าใกล้การเมืองเด้อครับครับ
ใช่เลยพี่อันนี้แค่หยอกเล่นเฉยๆใช่แล้วจ้า
นี่หยอกเล่นใช่ไหม เอาเอาอย่างงี้เดี๋ยวนางไปดูเขียดกับพี่ไหม
แล้วมันจะเขียดมันจะกัดนางไหมเล่า
โอ้ยเขียดพี่นี่กัดอย่างเดียวขยุมบ้าบ้า
จ้า
เฮ้ยเอาละ
นางไปดูดูอะไร
อะไรแม่
ว่าพัดหมี่แท้
กุ้งอบวุ้นเส้น จะไม่ให้พริกหรอมันจะกินได้นี่มันก็เผ็ดเด้
โอ้
กุ้ง
กุ้งอบวุ้นเส้นขอบคุณนะ
เออ
ค่ะ
จานละสี่พันบาท
กุ้งมดมาเดี๋ยวฉันให้ปอเป้กินแทนอ๋อ
อ้าวทำไมรู้
อ่ะ เอาพี่นางทำไมแกชังฉันอย่างนั้น
เออมึงเชิงตอกเราเมื่อไหร่นะ
พี่ไปเถอะนางอยากโดนเขียดกัด
เอ้ย พี่ไม่อยากไปอ่ะพี่อยากดูไอ้ของคนนี้
เออเออเดี๋ยวขอดูสองคนนี้
ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อละไมจ้ะ
ของจองกับพี่เลย
พี่ชื่ออะไรจ๊ะ
เออ
ลำละลำหลาย
ไปทั่วเลยมึง
นาง
จ๋า
มีแฟนยังอ่ะ
เราเอาแต่แกนั่นเด้
อ่ะทำไมมาเชิงหวานคอเล่งอย่างนี้ <laughs> แกอยู่เฉยๆคนนี้ฉันขอพี่โลนฉันขอ ฉันขอหัวหน้าฉันขอ ขอติดคุกคนเดียวหัวหน้า
คุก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 
นาง
จ๋า
อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ปีนี้อายุสิบหกแล้วจ้ะ
หืม
สิบหก
ถ้าพี่ทำอะไรนางนางบอกพ่อบอกแม่ไหมหืม
นางไม่บอกหรอกจ้ะนางอยากลอง
ว้าวว้ายมึง
ไอ้ไอ้ไอ้เมื่อไอ้ชิบหายของกู
กูอยู่ตะกูกูพ้นคุกแล้ว
เออ
กูก็อยากลองติดคุกดูตั้งแต่
โอ้โห
แกยังไม่ชินอีกเหรอพี่มืด
นาง
จ๋า
ไอ้ชุดดำมันเชิงสนใจไอ้ห่า
มึงน่ะมึงไม่ต้องมองใครนะ
มึงวิ่งมาทำไมกูจีบเด็กอยู่
พี่ป้าพี่ป้า
เออ
ไอ้ห่านี่แหละกูไปเยี่ยวตรงนั้นเฮ้ยเฮ้ยลิเกเยี่ยวลิเกเยี่ยว
ฉันไม่เอาหรอกจ้ะ
อะไรนาง
ฉันไม่เอาหรอกจ้ะฉันไม่ชอบเด็ก
ไม่ชอบเด็กชอบคนเฒ่าเลยนาง
เออชอบพี่ดีกว่าเนาะ
จริงไหมนะนาง ตรงนี้
แน่
อะไรอ่ะ
มือ มือมึงไหวนะไอ้ห่านี่
นาง
จ๋า
พี่ร้องเพลงคู่กับนางเจ้าเพลงด้วย
จ้า
เอาเป็นเพลงแขก
เพลงแขก
ใช่
มันร้องยังไงน่ะ
เอามันมึงต้องเคยฟังอยู่แล้วแหละ
จ้าจ้า
ไม่พี่หอมจังบัม
อ่ะ เนี่ยเนี่ยกูบอกเดี๋ยวกูเล่นกับตัวนี้เองมึงก็ไม่ยอมอ่ะ
ถ้าถ้าเป็นคนเฒ่านี่ไม่เคยปฏิเสธกูเลยนะจริง
โอ้โหแม่มึงจะให้มาเอาแรงไหนปฏิเสธมึง
วันนั้นเดือนที่แล้วกูไปดูดปากคนเฒ่า
ทำไมอ่ะ
ดีนะอร่อยเหมือนกินกระดูกอ่อน
เอามันอร่อยเหมือนกระดูกอ่อนยังไง
อะไรอ่ะ
ก็อร่อยเคี้ยวงับงับ
ไอ้ห่าเอ้ยฟันปลอมมันรุดหรอวะ
นาง
จ้า
เราเพลงแขกเด้อ
จ้า
มนเสียงเพลงช่วยบรรเลงกล่อมชีวิตดังเหมือนมีหยาดน้ำทิพย์ถล่มใจ
ไปไหนกันเนี่ย
ไม่คิดว่าใครรักเพียงแต่เธอเพียงแต่เธอเพ้อหวังหาทุกเวลาทุกนาที
หา
เป็นไรวะน่ะ
นาง มึงกินหน่อไม้เยอะหนึ่ง มันเชิงเหม็นเปรี้ยวนาง
เหม็นอะไรฉันแปรงฟันแล้ว
ใช่ยาสีฟันแหละ กูว่าไม่ใช่ดอกบัวคู่ดอก
เอาทำไมอ่ะ
ดอกบัวขีเลย เอาดีๆเดี๋ยวน้ำพี่ว่าไม่ต้องหาหาหา
แล้วจะทำยังไงเล่า
พี่ว่าเป็นฮู้ฮู้ฮู้
ผู้
เออเชิงเก็บกลิ่นหน่อยเลยไม่ไหวจริง
จ้ะ
มนเสียงเพลงช่วยบรรเลงกล่อมชีวิตดังเหมือนมีหยาดน้ำทิพย์ชโลมใจ ไม่คิดรักใครรักเพียงแต่เธอเพียงแต่เธอเพ้อหวังหาทุกเวลาทุกนาที
แล้วมึงจะเล่นไปไหน
หู
เฮ้ยเฮ้ยปล่อยปล่อยมันปล่อยมันเดี๋ยวน้องกูดูแลเอง
พี่เป็นไรอ่ะ
นาง
จ๊ะ
เห็นรถดูดขี่ผ่านไหม
มึงก็อำน้องเขา
นางพี่ว่าเอาอย่างนี้เด้อ
เอายังไง
เอาทั้งหูทั้งหา
ทั้งหูทั้งห้า
เอามาเห็นหมดเลย
ได้จ้ะ
หาฟัด
โอ้โหขาอ่อนเลย
มนเสียงเพลงช่วยบรรเลงกล่อมชีวิตดังเหมือนมีอยากนำทิพย์ถนอมใจ ไม่คิดรักใครรักเพียงแต่เธอเพียงแต่เธอเพ้อหวังหาทุกเวลาทุกนาที
เฮ้ย
ตายซะอีกคนคุก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมามึงให้มันตายเลยนี่
ฮะ
มึงให้มันตาย
เดี๋ยวกู นาง ลุกขึ้นมาดีๆเดี๋ยวนางพี่ขอโทษ
กลิ่นมะนาวหอมชื่นใจ
เหม็นคือกระโปงชะมดนี่
อ้าว ไอ้ห่ามึงเคยดมในกระโปรงชะมด
ก็เหมือนแกนี่เด็ก
เฮ้ย
ไปนางพี่จะไปพาไปคลองดินดำ